โว้โห จบอันดับที่ สิบสี่ นะครับทุกคน โอ้โห ขนาดคะแนนเยอะนะเนี่ยก็ยังจบที่ สิบสี่ นะฮะ ที่หนึ่งก็หมื่นคะแนนเหมือนเดิมนะครับ โอเค สวัสดีพี่น้องชาว CoinMaster ทุกท่านนะวันนี้พบกับผมอีกแล้วกับ SD1 Shadow นะครับผม อื้อหือละใครเนี่ยตีบ้านเนี่ย น้องมุคลิน มุคลิน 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 อ๋อ มุคลินตีบ้านนะครับ ยินดีด้วย บัตรสปิน เพิ่มเหรียญ เพิ่มสปิน สามร้อยคะแนนนะ กดยืนยันสิ แต่คงไม่มีตังจะเติมนะ มาดูกันว่าสายฟรีก็ ก็โหดได้นะฮะ อืม พี่จะเป็นสายฟรีดูให้ดูนะฮะ ว่าสายฟรีก็ฟรี สายฟรีก็ฟินได้นะฮะ โอเค วันนี้มาทำภารกิจ เอ้า ภารกิจ อ่า ชนเผ่าหายไปแล้วนะ <laughs> เออ พี่ว่าจะทำภารกิจชนเผ่าเหรอ โอ้ ตาย ค้อนมาครับ อย่างที่ว่าน้องบอกว่าภารกิจต่อไปเป็นภารกิจอะไร ก็คงต้องเป็นค้อนนะครับ เนี่ย เอ้ย ไม่ใช่ หมูยังมาเหมือนเดิมนะ สปินได้ ได้หนึ่งร้อยนะวันนี้ โอเค ไปปลุกน้องฟ็อกซี่กันนะครับ อีพี ท้ายก็มาจบที่น้องฟ็อกซี่นะฮะ เพราะว่ามันได้เงินเยอะกว่าน้องไทเกอร์นะฮะ โอเค ไปต่อครับผม อ่ะ เราไปลุยกันต่อครับ มุ่งไปที่ หกพัน ดาวนะครับผม มุ่งหน้าไปที่ หกพัน ดาวนะฮะ วันนี้มีภารกิจอะไรบ้าง อืม วันนี้มาเปิดของขวัญกันดีกว่านะฮะ จากคลิปที่แล้วที่ไม่ได้เปิดของขวัญนะ มีคนส่งกราฟมาให้อีกแล้ว แล้วการ์ด การ์ดก็ปลดล็อกด้วยนะครับผม อืม น้องซาสุวัตเหรอ สุวัตส่งการ์ดมาให้ครับ เป็นน้อง เอฟ ซี คนใหม่นะฮะ โอเค ไปเปิดการ์ดกันเลย น่าจะเป็นการ์ดใหม่แน่นอนนะ อืม รีสอร์ทสวิสนะครับผม ขอบคุณมากน้องมุกคลิน ไปต่อครับผม น้องซาวัต โอ้ การ์ดมีแล้วนะครับ ขอบคุณมากที่ส่งมานะฮะ น้องซาวัตนะครับ มีแล้วนะครับผม อื้อหือ ส่งการ์ดมาให้เพียบเลย ก็ขอบคุณมากครับ มีแล้วนะครับ อือหือ เดี๋ยวพี่จะบอกนะฮะว่าการ์ดอะไรขาดมากนะฮะ น้องสวัตนะฮะ มีแล้วนะครับอ่ะมาน้องสุวรรณนะฮะ จากการ์ดใหม่หรือเปล่าลุ้นกัน ผู้การ์ดเก่านะฮะเป็นชนเผ่า สุวรรณ การ์ดใหม่หรือเปล่าการ์ดเก่านะครับจากโก้นะครับผม สุวรรณการ์ดใหม่หรือเปล่า อืมการ์ดเก่านะครับองค์ราชา สุวรรณการ์ดใหม่หรือเปล่า โอ้ปลาหมึกวิเศษ การ์ดเก่านะครับอ่าเหลืออีกสองใบนะครับลุ้นกัน อื้อโหราชาผู้ยิ่งใหญ่ ราชผู้ยิ่งใหญ่ ลุคลิน การ์ดเก่านะครับผมก็ยังเหลือการ์ดตัวนี้ฮะที่ยังเปิดไม่ได้ก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าครับบ้านที่หนึ่งร้อยสามสิบห้านะครับเดี๋ยวพี่จะรีบ มุ่งไปที่อ้าวอันนี้เปิดได้แล้วฮะการ์ดใหม่นะครับผมมีดสวิตนะครับผม อืมก็ขอบคุณมากครับผมแล้วก็มุกลินนะฮะแล้วก็เดี๋ยวพี่จะบอกนะครับผมว่าพี่ขาดการ์ดอะไรนะฮะตอนนี้ขาดนี่ฮะ สตรีมสตรีมพลังนะฮะนี่ฮะหนึ่งใบแล้วก็ไวกิ้งนะครับขาดหัวใจไวกิ้งนะฮะนี่ฮะ นะครับแล้วก็ขาดฮาโลวีนนี่ขาดอ่าบัลลังก์หนามนะฮะอืม แล้วก็ญี่ปุ่นเนี่ยขาดเป็นซูชินะครับผม ใกล้จะเต็มเซตแล้วนะฮะแล้วก็วอชนี่ขาด สิงโตกล้านะฮะ แล้วก็เซตอลิสนะครับผมขาดหนอนผีเสื้อแล้วก็ขาด ราชาโพนีแดงนะครับ ใกล้จะเต็มเซตแล้วแล้วก็เซตน้ำแข็งนะครับกินน้ำแข็งขาด ทุนดราทอมนะครับผมกับราชินี เหมันนะฮะ แล้วก็เซตฮีโร่นะครับขาด เอลกองกิสสตาร์ดองนะฮะ แล้วก็ไปเซตคริสต์มาสนะครับผมขาดผลิตของเล่นกับขาดต้นคริสต์มาสนะฮะ แล้วก็เซตแซนด์วิชนะครับผมแซนแลนด์ขาดฮอนฮอนเวอร์ โฮเวอร์บอสบอสบอสนะครับผม แล้วก็เซตอียิปต์นะฮะขาดสามใบเลยนะขาดฟาโรห์ขาดสการัฟแล้วก็ขาดผู้พิทักษ์แมวนะครับผม เออชื่อมันเท่ด้วย เซตโนมโนฟขาดมอสผีเสื้อนะครับผม เซตโฮโรบินฮูดขาดโรบินฮูด ขาด วอลลาดผู้กล้าขาด เกียนพ่อค้านะฮะ เซตชนเผ่านะครับผมขาดดอกไม้ ป่า ขาดมอสเตชูมานะครับผม เซตมหาสมุทรนะครับขาด นักดำน้ำลึก แมงกะพรุน นอติลุส สมบัติใต้ทะเลนะฮะ เซตจีน ขาดเยอะมากครับผมเนี่ยแท็กเตอร์ หมาจักรพรรดิวิมานหมาจักรพรรดิสิงห์ เซตแคนาดานะฮะขาดบิลคนตัดต้นไม้ ต้นเมเปิล แคนาเดียนสโกนะครับผม ก็เซตเซตน่าจะประมาณนี้เนี่ยยังเหลืออีกเยอะนะฮะเดี๋ยวเอาเซตแค่นี้พอนะแค่แคนาดานะฮะน่าจะเยอะอยู่นะครับผมโอเคไปปั่นสปริงกันรายวันกันเก็บเพื่อเก็บอ่าเก็บเงินกันดีกว่าครับผมอืมลืมไปว่าภารกิจชนเผ่าจบไปแล้วนะโอเคเราเรามาปั่นสปริงกันเลยเพื่อหาเงินเพิ่มดาวนะครับผมโอเค let's go อืมไปครับผมอืมค้อนขอหมูอย่างเดียวอ่ะตอนเนี้ยเออหมูอย่างเดียวหมูเด้งเด้งเด้งมาเออเด้งไปน่าจะเป็นภารกิจต่อจากเมื่อวานนะฮะน้องอะไรนะ เอฟ ซี นะครับบอกว่าพี่อย่าเลย <laughs> อย่าตีบ้านผมเลยตีแต่บอทก็พอแล้วนะอืมอืมหมูมาว่าไปกันต่ออือหมูมาอีกแล้วไปกันต่อมาจะได้ เอ็กซ์ พี สี่ร้อยนะฮะอือตอนนี้มีอยู่พันล้านโอ้ยหมูมาสามตัวโอ้โหน้องฟ็อกซี่นะครับได้ใช้งานแล้วนะเงินมีอยู่เพื่อนมีอยู่สามสิบห้าล้านนะฮะต้องปล้นให้ได้นะครับผมข้างล่างแล้วก็ตรงกลางอือสามสิบห้าล้านฟ็อกซี่ขุดมาจ้าขุดมาเท่าไหร่ยี่สิบหกล้านนะครับเป็นหกสิบสองล้านคูณหนึ่งร้อยก็เป็นหกพันสองร้อยล้านยูฮูมาวะมาวะเราจะปล้นให้ได้สามหมื่นล้านนะจะปล้นได้หรือเปล่านะครับผมตอนนี้มีอยู่ เจ็ดพันเก้าร้อย ล้านแล้วนะฮะจากคลิปที่แล้วนะฮะปล้นไปทั้งหมด สองหมื่น ล้านนะฮะอืมเด้งยาวๆนะครับผมโอ้ขึ้นมาอยู่อันดับสองแล้วแต่อันดับหนึ่งนี่แรงมากครับโอเค let's go ไปต่อครับผมอืมไปต่อไม่รอแล้วนะหมูมาหาเออหมูมาขอขอสี่จุดสี่จุดเจ็ด เค อ่ะสปรินต์นะครับได้เป้าได้เป้าคูณสี่ร้อยมาไหมเนี่ยเมื่อวานคูณสี่ร้อยให้ดูนะฮะเฮ้ยหมูมาสองตัวอือหือเอาไปเอาไปอืมหมูมาสองตัว เอาไปคุ้มนะฮะพี่ว่าคุ้มมากนะฮะตอนที่เนี่ยหมูมันมานะฮะภารกิจหมู หมูซ่านะฮะมาบ่อยมากนะครับผมไม่ไม่ไม่มาสองตัวก็มาสามตัวก็คุ้มอุ้ยค้อนมาอุ้ยน้องธนพัฒน์นะฮะเอา ไหนวะ เฮ้ยแก้แค้นได้ได้ไหม <laughs> น้องมุกริน น้องมุกรินพี่ขอแก้แค้นหน่อยนะ น้องที่บ้านพี่อ่ะ โอ้ยมีโลกัน โอ้โห น้องมุกริน น้องธนพัฒน์มีอยู่สี่สิบเก้าล้านนะฮะ พี่ต้องปล้นให้ได้นะครับ ต้องปล้นน้องธนพัฒน์ให้ได้นะฮะ อื้อ ทำไมต้องเอาหน้าแมวมาด้วยอ่ะไม่เข้าใจ อื้อ ขอหมูมาหน่อยเด้อสปินหมดแล้ว โอ้โหสปิน ลดสปินก่อน สี่สิบแล้วกันเอาไป ดูนะพอลดเหลือสี่สิบมันมันจะมีอะไรมาบ้างหมูมาวะสปินไป อืม เอาไป ไป เกลือไหมเนี่ยวันนี้ เกลือไหมเนี่ยวันนี้ คูณร้อยไปเลย โอ้ยหมดเป็นหมดด้วยวันนี้วันนี้มันเกลือจัง วันนี้มันเป็นวันเกลือจังหมูมา โอ้ยค้อนมาหน่อยเอ้ยเลยอีก โอ้โห วันนี้ทำไมมันเกลือจังค้อนมาหน่อยเออ โอ้โห มาพี่ไม่ตีแล้วนะพี่ไม่อยากตีบ้านน้องๆ FC นะ เอาวะ อยู่อันดับที่สองเหมือนเดิมนะครับผม Let's go ไปต่อครับผมสปินเหลือสี่ร้อยแล้ว โอ้ยสปินจะหมดแล้วค้อนมาอีกหน่อยเหอะ หมูก็ไม่มาโอ้โหอะไรครับเนี่ย เกิน มาหน่อยเฮ้อะ มาหน่อย ต้องลดสปินแล้วไม่ไหว ยี่สิบ โอ้โห วันนี้เกลือจังเลยอ่ะ อืมเราจะได้ สี่จุดเจ็ด เค ไหมเนี่ย ยากมากๆนะวันนี้ เกลือมากๆเลยนะ ได้มาแค่ แปดพัน ล้านครับมีสปินอยู่ประมาณ สี่พัน สปินฮะ โอ้โหค้อนเพิ่งจะมา บ้านใครก็ไม่รู้ตีไปเลย ไม่ตีบ้าน FC ก็ได้วะ ไปต่อครับผม อือ โอ้โห จบแล้วโอ้โหหมูมาสามตัวหน่อยเออ ปล้นปล้นปล้นเว้ยปล้นปล้นปล้นเว้ยปล้น แต่คูณยี่สิบว่ะน้อย ขอขุด ขุดให้โดนเออ น้องชนะพัฒน์นะฮะ โดนพี่ปล้นไปเด้โดนพี่ปล้นไปเด้สี่สิบเก้าล้านใช่ไหม โอ้ถ้าคูณร้อยนะตอนนี้เนี่ยได้เยอะเนี่ยได้แปดพันกว่าล้าน คูณยี่สิบได้พันเจ็ดร้อยล้านเองนะฮะ ก็น่าจะจบด้วยการปล้นที่หมื่นล้านนะครับผม โอ้ถ้าคูณร้อยนี่สงสงสัยจะได้นะ อืม คูณสี่สิบไป เออ คูณสี่สิบ สปินหมดแล้ว <laughs> สปินหมดแล้วใครก็ได้ช่วยด้วย มีแค่หมื่นล้านเอง สปินหมดแล้ว <laughs> อะไรวะเนี่ยวันนี้มันมันเกลือจังวะ วันนี้ทำไมมันเกลือจังวะ คุณได้แค่สามเองเหรอโอ้โห ทำไมมันเกลือจังวะ เกลือมากๆวันนี้ ดูดิ เอาดูดิ เอาดูดิ เออหมูมาหน่อยโอ้โหเลยอีก สี่จุดเจ็ด เค ของเราหมดหมดหวังหมดหวังสปินหมดแล้วนะครับทุกคน โอเคก็ จะจบลงเพียงเท่านี้แล้วก็ลาไปด้วยกันการสร้างบ้านของพี่นะครับผมโอ้โห เกลือมากๆเลยวันนี้ สปินมีอยู่ สี่พัน กว่าสปินนะครับ ดูดิหมดแล้ว ก็ จบแล้วนะเราเม้นก็ตกมาอยู่ที่สามนะครับ โอ้ตาย ตายตาย โอเคโอ้โหใครตีบ้านเนี่ย จบแล้ว เรามาสร้างบ้านกันครับผมแล้วก็ ลาไปด้วยการสร้างบ้านของพี่นะครับเราเจอกันคลิปหน้าครับผม แล้วอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้พี่ด้วยนะครับ กดแชร์รัวๆไปให้เพื่อนดู ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมลาไปกับการสร้างบ้านของพี่บ๊ายบายสวัสดีครับจุ๊กรู S D one.